อ่ะก่อนจากกันในวันนี้มีเคล็ดลับการเลี้ยงลูกมาฝากแหมแขกรับเชิญสองคนนั่นก็ไม่อยากมีลูกอีกคนก็เป็นโสดอ่ะนี่ก็เป็นโสดอ่ะเดี๋ยวจะมาบอกกัน เดี๋ยวคนมีลูกจะน้อยใจการเลี้ยงลูกนะคะคุณเมื่อก่อนเรารู้จักอะไร ไอ คิว อี คิว ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีอีกหลาย Q นะรวมเป็น หก Q ด้วยกัน หก Q นี่ไม่ได้เป็นเรื่องแบบ คิว การถ่ายทำนะตัว ตัว Q นี่แหละค่ะคุณ Q แรก ไอ คิว นะที่เรารู้จักกันดีก็คือ Intelligent Quotient นั่นเองคือการมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดทำยังไงให้ลูกมี ไอ คิว ดีอะอาหารก็จำเป็นนะจ๊ะครบห้าหมู่หรือเปล่าออกกำลังกายไหมจ๊ะให้ลูกได้เล่นอะไรที่มันประหลาดประหลาดบ้างเออให้ได้จับให้ได้เจอบ้างนี่ ไอ คิว อย่างที่สองคือ อี คิว อี คิว ก็คือ Emotional Quotient คือความฉลาดหรือความสามารถในการพัฒนาอารมณ์ของตัวเองให้มองโลกในแง่ดีจิตใจร่าเริงแจ่มใสเข้ากับคนอื่นได้ไม่โมโหเกรี้ยวกราดหรืออะไรอย่างนี้เสริมสร้าง อี คิว ให้ดีก็คือการให้ความรักเวลาเลี้ยงลูกก็ให้ความรักนะคะให้การดูแลอย่างใกล้ชิดอย่างนี้นั่นเอง Q ที่สามคือ ซี คิว ซี คิว คืออะไร Creativity Quotient นั่นเองคือการมีความคิดสร้างสรรค์มีจินตนาการเหมือนลินาเนี่ยน่าจะมี ซี คิว เยอะนะแขกรับเชิญเราเมื่อสักครู่ ก็คือถ้าคุณอยากให้ลูกมี ซี คิว เยอะคุณทำยังไงเล่านิทานให้เขาฟังเออให้เขาได้ใช้สมองเขาจินตนาการเขาให้ใช้สมองซีกขวานะเล่นของเล่นให้เล่นอันแบบหลากหลายเออเขาก็จะได้รู้เอออันนี้มันเล่นยังไงให้ได้ขบคิดบ้างอ่ะใน ซี คิว ต่อไปอันที่สี่คือ เอ็ม คิว เอ็ม คิว คือ moral quotient นะคะ เอ็ม คิว คนละอันกับ เอ็ม เค นะคะคุณ เอ็ม เค สุกี้นะคะนี่ เอ็ม คิว เอ็ม คิว ก็คือว่าฝึกให้ลูกเรามีศีลธรรมจรรยาเออสมัยนี้ไม่ใช่แต่เอาแต่รวยเอาแต่เด่นเอาแต่ดังแล้วไม่มีศีลธรรมจรรยาอยู่ดีอยากด่าเขาอยากปล้นเขาเตะเขาอย่างนี้ไม่ได้ก็อย่าใช้ความรุนแรงในการเลี้ยงลูกค่ะให้ความรักในการเลี้ยงลูกอยู่เสมอนี่คือ เอ็ม คิว อันที่ห้า คิว ห้า คือ พี คิว พี คิว ก็ Play Quotient นั่นเอง Play Quotient ก็คือให้ลูกเล่นกันอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าอัดวิชาการต้องวิชาการลูกเดี๋ยวสอบไม่ได้ ก็ต้องเล่นค่ะเล่นกับลูกบ้างตัวเราเนี่ยบอกพ่อแม่เนี่ยเป็นของเล่นที่ดีที่สุดให้กับลูกนะอันต่อไปสุดท้าย Q ที่หกนั่นก็คือ เอ คิว Adversity Quotient นั่นเองหมายถึงอะไรคือความฉลาดในการแก้ไขปัญหาหรือการเอาชนะอุปสรรคต่างๆไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาที่ถาโถมกันเข้ามา สิ่งที่จะสอนเขาก็คือให้เขาได้รู้จักตัดสินใจด้วยตัวเองบ้าง สร้างเสริมทักษะบ้างว่าเอ้ยลูกเจอสถานการณ์แบบนี้ลูกจะทำอย่างไร ไม่ใช่อยู่ดีเราคิดแทนเขาหมด ลูกเดินทางซ้ายสิ เอาลูกไปขวาสิ บอกนี่เราอาบน้ำร้อนมาก่อนรู้เลยว่าต้องไปอย่างนี้สิ มันถึงจะดี ให้เขาได้คิดให้เขาตัดสินใจให้เขาลองเจออุปสรรคบ้าง เขาจะได้รู้ว่าเวลาชีวิตเมื่อเขาโตแล้วเนี่ย เมื่อเจออุปสรรคเขาจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอย่างไร จากใจคนที่ไม่มีลูกค่ะ และไม่มีผัวด้วย และชีวิตนี้ก็คงจะไม่มีลูกด้วย แต่ก็เป็นห่วงนะ ถึงไม่มีลูกก็เป็นห่วงลูกหลานนะ คนไทยทุกคน หมดหน้าที่ของกาละแมแล้วค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ